ข้อหกนะคะ จริงๆอ่ะเขาให้มาแค่นี้ค่ะ ก็คือ ลบสองยกกำลังห้านะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ฐานของเราเนี่ยไม่ได้มีวงเล็บครอบให้เราเลย ไม่ได้ใส่วงเล็บให้เราเลยกับตัวฐานเนี่ยนะคะ นั่นหมายความว่าเราต้องเขียนอยู่ในรูปอะไรคะ อยู่ในรูปก็คือเอาเครื่องหมายลบออกมาไว้ข้างนอก และเอาจำนวนของฐานนะคะ ที่มีค่าเป็นบวกเนี่ยคูณกันตามจำนวนของเลขชี้กำลังที่กำหนดให้นะคะ ก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า แบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้ สอง สอง เป็น สี่ สี่ สอง เป็น แปด แปด สอง เป็น สิบหก สิบหก สอง เป็น สามสิบสอง แต่อย่าลืมอะไรคะ มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า คำตอบก็คือ ลบ สามสิบสอง นั่นเอง โอเคไหมคะ อืม ดังนั้นก็ตอบเลยค่ะ ลบ สอง ยกกำลังห้า เท่ากับ ลบ สามสิบสอง ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ข้อเจ็ด ข้อเจ็ดนะคะ ก็จะอยู่ในรูปของเศษส่วนละ ถ้าเศษส่วนนะคะ ก็เข้ากับ เข้ากับที่ครูจันน่ะบอกว่า ถ้าเป็นเศษส่วนทศนิยมหรือจำนวนลบนะคะ ให้เราเนี่ยใส่วงเล็บให้เขาทุกๆตัวเลยนะคะ ใส่วงเล็บให้เขาทุกๆตัวเลยนะ ของฐานนะ ใส่วงเล็บให้ฐานทุกทุกตัวเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เลขชี้กำลังของเราเป็นสาม แสดงว่าเราต้องคูณกันกี่ตัว สามตัวนะคะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เราคูณไปรวดเดียวเลยก็ได้นะ คูณไปรวดเดียวเลยก็ได้ สังเกตแค่ว่าถ้าค่าเป็นลบเนี่ยนะคะ ดูว่ามันจับคู่กันได้ไหม แบบนี้ค่ะ ลบคูณลบเป็นบวก มีตัวนี้แน่ๆที่จะทำให้ผลลัพธ์เป็นอะไรคะ เป็นลบ เพราะเขาไม่มีคู่ที่จะคูณใช่ไหมคะ อ่า ฐานที่เป็นลบเนี่ยไม่มีคู่ที่จะไปคูณกับเขานะคะ ที่เหลือมีคู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์ของข้อนี้ต้องติดลบแน่ๆ ใส่ไว้เลยนะคะ ใส่ไว้เลย ต่อไปหลักการคูณเศษส่วนก็คือว่านำเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนด้วยส่วนคูณส่วนนะคะ เศษของเราคืออะไรลูก สอง สองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็น สี่คูณสองเป็นแปดนะคะ แสดงว่าเศษเนี่ยต้องเป็น เลขแปดละ นะคะ มาด้วยส่วนค่ะ สาม สามเป็นเก้า เก้า สามเป็น ยี่สิบเจ็ดนะคะ ดังนั้นส่วนก็เลยเป็น เลขยี่สิบเจ็ดนะคะ คำตอบของข้อนี้ก็คือลบเศษแปดส่วนยี่สิบเจ็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปมาถึงข้อแปดค่ะ มาที่ข้อแปดกัน ข้อแปดก็คือลบ ศูนย์จุด ศูนย์สอง ยกกำลังสี่แบบนี้ โหหน้าตาคุ้นๆน่ะ ใช่ไหมคะ เครื่องหมายลบไม่ได้อยู่ในวงเล็บด้วยนะคะ เครื่องหมายลบอยู่ข้างนอกด้วย และที่สำคัญเลขชี้กำลังเป็นสี่แบบเนี้ย ถ้าเลขชี้กำลังเป็นสี่แบบนี้ค่ะ ถ้าเราวิเคราะห์จริงๆนะ ถ้าทศนิยมนั้นน่ะติดลบใช่ไหมลูก แล้วคูณกันสี่ตัวค่ะ ผลลัพธ์ออกมายังไงก็เป็นบวกจริงไหม เออ แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันมีลบอยู่ข้างนอกแบบเนี้ยนักเรียนอย่าโดนหลอกนะคะ เราเอาลบไว้ข้างนอกแบบนี้เลย นะ แล้วครูจันใส่วงเล็บที่มันเป็นเหลี่ยมแบบนี้เอาไว้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ฐานของเราก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ใช่ไหมคะ คูณกันกี่ตัวลูก คูณกันสี่ตัวนะคะ อย่าลืมใส่วงเล็บให้ตัวฐานทุกตัวเลยนะ เพราะว่ามันเป็นทศนิยมไง ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัวที่หนึ่ง คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัวที่สอง คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัวที่สาม คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัวที่ ตัวที่สี่ค่ะ แบบนี้ อ่า พอมองเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ คำตอบของข้อนี้ยังไงก็เป็นลบ ใช่ไหมคะ เพราะข้างในนี้เป็นบวก นะคะ คูณกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผลลัพธ์ข้างในเป็นบวกแน่ๆ แต่ข้างหน้า มีเครื่องหมายลบอยู่นะคะ คำตอบก็ต้องเป็นลบนะคะ เออ ทีนี้จะเอาแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็นำ สองคูณสองเป็น สี่ สี่คูณสองเป็น แปด แปดคูณสองเป็น สิบหก เขียนไว้เลย เขียนไว้ห่างๆเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนมาพิจารณาอีก การคูณทศนิยมนะคะ เขาจะเอา เลขตำแหน่งของทศนิยมอะมารวมกัน จริงไหม เออ ตัวเนี้ยเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เขียนทศเอาไว้ ทศนิยมสองตำแหน่ง อันนี้ก็ทศนิยมสองตำแหน่ง นี่ก็สองตำแหน่ง และก็นี่ก็สองตำแหน่ง เอาเลข จำนวนตำแหน่งอะค่ะ มารวมกัน กลายเป็นเท่าไหร่คะสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสองเป็น เป็นแปดแสดงว่าคำตอบเนี่ยจะต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะแปดตำแหน่งนะคะดังนั้นเนี่ยหกเนี่ยจะต้องเป็นตำแหน่งที่แปด ใช่ไหมหนึ่งเป็นตำแหน่งที่เจ็ด แล้วก็ศูนย์เป็นตำแหน่งที่หก ตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่หนึ่งโอ้โหเกือบที่จะไม่ไม่พอนะคะเดี๋ยวลบออกก่อน แล้วก็เติมจุดแล้วก็เติมจุดใส่ศูนย์แล้วก็ลบอีกตัวหนึ่งนะคะดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะก็คือ ลบ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งหก นะคะซึ่งเป็นทศนิยมแปดตำแหน่งนั่นเองแบบนี้ก็ง่าย ถ้าจะทำวิธีนี้นะ แล้วก็ครูจันขออนุญาตเสริมนิดนึง ข้อควรระวัง ข้อ ควรระวังนะคะ ข้อควรระวัง กรณีนี้เนี่ยลบอยู่ข้างนอก แต่ถ้าลบอยู่ข้างในแบบนี้ เนี่ย นะคะ ผลลัพธ์ออกมานะคะก็จะเป็นแบบนี้งั้นครูจันกระจายเลยนะ ครูจันกระจายเลยนะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ชึบ อันนี้ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สาม เขียนผิดเขียนถูกนะคะ ตัวที่สี่ นะคะแบบนี้ ก็เหมือนเดิมแต่ทีนี้นักเรียนดูนะคะ ครูจันบอกแล้วว่าถ้าฐานเป็นลบเนาะ ถ้าฐานเป็นลบอ่ะให้ดูคู่ของมันนะคะจริงๆอ่ะดูแค่เลขเลขชี้กำลังเราก็รู้ละว่าคำตอบจะเป็นบวกหรือลบนะคะถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่นะคะผลลัพธ์ออกมาเป็นบวกแต่ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่นะคะผลลัพธ์ออกมาเป็นลบนะคะ เออแต่ถ้าถ้ามันตัวเลขมันไม่ได้เยอะมากเนี่ยครูจันก็อธิบายให้ได้ว่าเนี่ยตัวนี้จับคู่กันอะลบคูณลบเป็นบวกอันนี้ก็จับคู่กันลบคูณลบเป็นบวกยังไงผลลัพธ์ก็ต้องเป็นบวกนะคะก็เหมือนเดิมหนูก็คูณกันเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ สอง สองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด แปด สองเป็นสิบหกหนูเขียนเอาไว้เลยสิบหกไว้ไกลๆหน่อยนะคะเสร็จแล้วตัวนี้เป็นสองตำแหน่งอันนี้ก็สองตำแหน่งอันนี้ก็สองตำแหน่งสองตำแหน่งนะคะเอาจำนวนตำแหน่งของทศนิยมมารวมกันก็กลายเป็นแปดตำแหน่งจริงไหมดังนั้นคำตอบก็ต้องเป็นทศนิยมแปดตำแหน่งเหมือนกันนะคะโดยที่มีหกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่แปด หนึ่งเป็นตำแหน่งที่เจ็ดนะคะศูนย์เป็นตำแหน่งที่หกตำแหน่งที่ห้าตำแหน่งที่ สี่ตำแหน่งที่สาม สอง หนึ่งแล้วเติมจุด นะคะเดี๋ยวเลื่อนอีกนิดนึง พื้นที่ไม่พอ เติมจุดแล้วก็ ใส่ศูนย์อีกตัวหนึ่งกลายเป็นแปดตำแหน่งเรียบร้อยนะคะ นับดูสินะคะได้แปดตำแหน่งพอดี แต่ผลลัพธ์เป็นบวกนะคะ ดังนั้น อันเนี้ยเสริมเข้ามาเฉยๆนะแต่จริงๆอ่ะ วิธีทำอ่ะของข้อนี้เราเสร็จตั้งแต่ตรงนี้แล้วโอเคไหมคะแต่ว่าครูจันอยากให้นักเรียนอ่ะระวังเอาไว้เฉยๆนะคะ ขอสรุปให้นิดนึง ดังนั้น ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ยยกกำลังสี่ในกรณีที่ลบอยู่นอกวงเล็บนะคะ จะไม่เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง ยกกำลังสี่ในกรณีที่เครื่องหมายลบนะคะอยู่ในวงเล็บแบบนี้ก็คือฐานเป็นลบนั่นเองนะคะ โอเคไหมคะเพราะว่ากรณีแรกเนี่ย ผลลัพธ์เป็นลบ แต่กรณีที่สองผลลัพธ์เป็นบวกนะคะ อ่าโอเค ดังนั้น ขออนุญาตเอาตัวนี้นะคะ มาตอบ ตอบนะคะ สรุปให้ด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะเรียบร้อยค่ะข้อแปด ข้อเก้า เศษหนึ่งส่วนห้า นะคะยกกำลังสองแบบนี้ จำนวนลบเศษส่วนทศนิยมเราต้องใส่วงเล็บให้เขาให้ให้ให้ฐานนะคะทุกตัวเลยเวลาที่เราจะกระจายการคูณเนาะ ไปเลยจ้ะ เศษหนึ่งส่วนห้า คูณ คูณกี่ตัวเนี่ย เศษหนึ่งส่วนห้า นะคะ หลักในการคูณเศษส่วนคือ นำเศษคูณเศษส่วนด้วยส่วนคูณส่วนหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งค่ะ ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้าก็กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้านะคะ โอ้ข้อนี้ง่ายมากเลย สรุปด้วยนะคะเศษหนึ่งส่วนห้ายกกำลังสองมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน ยี่สิบห้านั่นเองนะคะ ลบ ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสามค่ะข้อสุดท้าย เครื่องหมายลบอยู่ในวงเล็บใช่ไหมคะของฐานเนาะ เครื่องหมายลบอยู่ในวงเล็บของฐานนะคะโอเค ดังนั้นก็ใส่วงเล็บให้เขาทุกตัวเลย แบบนี้นะคะคูณกันกี่ตัวเนี่ย คูณกันสามตัวตามจำนวนของเลขชี้กำลังนะคะ ต่อไปก็ ลบคูณลบเป็นบวก อ่า ลบคูณลบเป็นบวก แต่ตัวนี้ทำให้ผลลัพธ์เป็นลบนะคะ ก็ใส่ลบเอาไว้เลย จะได้ไม่สับสนนะคะ เสร็จแล้วก็สามคูณสามเป็นเก้า เก้า สามเป็น ยี่สิบเจ็ด ครูจันเขียน ยี่สิบเจ็ด เอาไว้ แล้วนักเรียนคิดว่าคำตอบของข้อนี้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ตัวแรก หนึ่ง ตำแหน่ง ตัวที่สอง หนึ่ง ตำแหน่ง ตัวที่สาม หนึ่ง ตำแหน่ง และเอาจำนวนของเลข อ่า เขาเรียกอะไรนะ ตำแหน่งของทศนิยมมารวมกัน ก็กลายเป็น สาม ตำแหน่ง ตอนนี้เรามีคำตอบก็คือ ยี่สิบเจ็ด ละ นะคะ แสดงว่าเจ็ดเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ สาม สอง เป็นตำแหน่งที่ สอง แล้วเติมศูนย์ให้เป็นตำแหน่งที่ หนึ่ง แล้วเติมจุดทศนิยม แล้วเติมศูนย์อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้คำตอบของเราเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งหรือยัง เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดลบด้วย ใช่ไหมคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตอบอบตอบเลย โอเคค่ะ แสดงว่าทั้งหมดนี้นะคะ ครูจันก็ได้สอนเทคนิคในการเปลี่ยนเลขยกกำลังให้อยู่ในรูปของจำนวนแทนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจนะคะ แล้วก็ถ้าตรงไหนที่ครูจันพูดผิดพลาดไปนะคะ ครูจันต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้ามีอะไรที่อยากที่จะให้ครูจันทำเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ